การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย
ส่วนอีกหลายท่านที่บอกว่าไม่ได้ลงทะเบียนเพิ่งทราบวันนี้ถ้ามาวันนี้ไม่เป็นไรครับต้อนรับเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวมาลงทะเบียนเพิ่มเติมได้
ชิลชิลชมวิวกินปลาครบุรีครั้งที่ 1 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอครบุรี
นะครับต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็จึงเป็นที่มาของ กิจกรรมโครงการในวันนี้นะครับ ว่าอยากให้ทุกท่านปั่นด้วยความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
เชิญครับเชิญครับขอให้ท่านมีความสุขกับการ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลม และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน
จักรยานก็คงเหมือนกัน ขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ตบมือเป็นการต้อนรับและให้กำลังใจสำหรับนักปั่นทุกท่านนะครับ
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวย
สนุกมากจัดงานได้ดีมากนะคะวันนี้
ข้าวก็อร่อยมาก
การต้อนรับแล้วก็อาหาร นะคะอร่อย
อยากให้มาเที่ยวที่นี่นะครับเพราะว่ามี เขื่อนมูลบนมีหาดจอมทอง แล้วก็มี ถนนที่เหมาะแก่การปั่นจักรยานมากสวยงามมากครับ
74 ปีแล้วนะครับเนี่ย ผมยังปั่นมาได้เลยผมอยู่สุขตบูรณ์อำเภอเสิงสางที่จัดงานมากับมีครั้งนี้ สะดวกสบายอาหารดี
จัดได้ดีมากครับข้างหลังมาใหม่มาใหม่
เกินร้อยค่ะจัดได้ดีมากเลยวิวสวยมากเลยที่ปั่นมา
ขอบคุณทีมงานผู้จัดครับขอบคุณมากทั้งเรื่องของบรรยากาศการดูแลเส้นทางและลักษณะของเส้นทางและการจัดทั้งงานถือว่าประสบความสำเร็จและ ดูแลนักกีฬาการปั่นเป็นอย่างดีขอบคุณมากครับผม
ถ้าจัดมีโอกาสจะมาอีกค่ะ
จัดดีมากค่ะ
สุดยอดมากครับจัดยอดเยี่ยมมาทุกปีครับมาลองท่านจะชอบท่านจะรักคอนบุรีเป็นยังไงครับ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่สนุกมากกว่าครับขอบคุณผู้ทีมงานที่จัด
กิจกรรมวันนี้เราก็เน้นเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้ง แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเช่นเขื่อนหาดจอมทองนะครับแล้วก็ จุดชมวิวฟูจิที่ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เดินทางมาท่องเที่ยวสัมผัสบรรยากาศของคอนบุรีและก็ขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงานจัดการทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมมา2 เดือนนะครับตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องนักปั่นนะครับก็ผลตอบรับก็เป็นไปในทางที่ดีก็อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็ขอขอบคุณครับ
สวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเราไปปั่นปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา จักรยานไปปั่นปั่นจักรยานด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา